สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED ครับวันนี้เราก็มากักตัว สิบสี่ วันครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่โรงแรมที่รัฐบาลจัดให้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเลยกันว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่ดูรอบๆนี่เท่อะอยู่คนเดียว สิบสี่ วันดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดไปดูโอเคครับ นี่คืออันดับแรกที่ <coughs> เข้ามาครับนี่เขาจะจัดชุดแบบนี้ไว้ให้ดูไว้นะครับ อันนี้คือประหลอดวัดวัดไข้นะครับ นี่ก็คืออนามัยไม่ใช่ผ้าอนามัยนะครับเอออันนี้เจลมีมาม่ามีดูดิมีที่ล้างจานสไลด์มีที่สระผมสบู่ก็นี่คือทิชชู่อะไรวะทิชชู่ก็มีกันมันร้อน แก้ว กาแฟ นี่ ถ้วย แล้วก็ห้องก็เป็นแบบนี้นะครับ ว่าดู ดูครับ ทุกคนดูนะครับ ผมนอนคนเดียว โอ้โห ยอดเลย นี่โอกาส ดีผมว่าดีนะ ดู เรามาดูในนี้ว่ามีอะไร นี่ไม่มีครับ เป็นตู้ใส่ ก็นี่ก็คือเรามีตู้เย็นด้วย ดูว้าวไม่มีอะไร แล้วก็ดูเขาจับน้ำให้ด้วยนะ ก็นี่ขยะไม่กวาดห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำมีอ่างล้างหน้า ดูอ่างอาบน้ำด้วยครับ มีผ้าเช็ดตัว ว้าว เจ๋ง นี่ห้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับน่านอนอ่ะคืนนี้คงนอนหลับฝันดีครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะไปทำอะไร สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ